กาสังโฆอาหุนายโยปาหุนาย
ท่านผู้ชมครับนี่คือ โบราณสถานพระเจ้ากือนา
ทักขินายโยอัญช
ที่จังหวัดเชียงรายนะครับวันนี้
ลิ โยอนุตต
พิเศษที่สุดในรอบปีมีพิธี
รังปุญญเขตตังโลกัสสติสุ
เวียนเทียน
ติปันโนภะคะวะโต
มีพิธีเวียนเทียน ซึ่งถือว่าในรอบปีก็จะจัด หนึ่งครั้งนะครับแล้วก็จัดในวันสำคัญคือวันมาฆบูชา
ภะคะวะโตสา โคยายาปฏิปันโนภะคะวะโตสาวกสังโฆสามิ
มีพระสงฆ์จากอำเภอ เวียงชัย ทั้งหมดนะครับแล้วก็ชาวพุทธ ของอำเภอเวียงชัยมาร่วมกันเวียนเทียน
ปันโนภะคะวะโตสาวก
โดยมีการกล่าวถึงประวัติของพระเจ้ากือนา
สังโฆ ติทังจตาริปุริสายุคานิยธา
ความเป็นมาของพระเจ้ากือนา
ปุคาลายสาภะคะวะโตสาวก
แล้วก็มี ประวัติที่น่าสนใจเกี่ยวกับพระเจ้ากือนาที่มาสร้างโบราณสถานแห่งนี้
สังโฆอาหุนายโยปา
สร้างพุทธสถานน่าจะเป็นอุโบสถหรือเป็นวิหาร
ทักขินายโยอัญช ลีการานิโย
ที่มีพระพุทธรูปอยู่ในวิหารแห่งนี้นะครับ
ปุญญเขตังโลกัสส
ซึ่ง นอกจากจะมีการกล่าวถึงความเป็นมาของพระเจ้ากือนาแล้วก็ยังมีการ
ติติปิโสภะคะวะอะระหังสัมมาสัมพุทโธวิชาจารณะสัมปันโน
จัดพิธีต่างๆนะครับที่สำคัญคือมีการเวียนเทียน
สุขโตโลกาวิตุอนุตตโรปุริสธรรมสารถิสัทธา
แล้วก็มีการให้ชาวพุทธนะครับได้ เวียนเทียนโดยมีพระสงฆ์นำนะครับสวดมนต์เวียนเทียนรอบอุโบสถ
มนุสานังพุทโธภะคะวะติส
เก่า ซึ่งบัดนี้เหลือเพียงต้นโพต้นใหญ่ที่ห่อหุ้มพระพุทธรูปไว้ใน
วาขาโตภะคะวะตาธัมโมสันทิฏฐิโกเวติตัพโพวิโยหิติสุปฏิปันโนภะคะวะโตสาวกสังโฆโจ
พระเจ้ากือนาแห่งนี้นะครับ มีการเวียนเทียนรอบ อุโบสถเก่าแห่งนี้หรือ รอบองค์หลวงพ่อใหญ่พระเจ้ากือนา ซึ่งเป็นพุทธสถานศักดิ์สิทธิ์นะครับ
ปันโนภะคะวะโตสาวก
นี่ฮะ
สังโฆยายาปฏิปันโนภะคะวะโต
ชาวพุทธตั้งแต่ในอำเภอตั้งแต่ ข้าราชการในอำเภอ
จิปฏิปันโนภะคะวะโตสาวก
เวียงชัยนะครับ มานอกจากจะเวียนเทียนแล้วยังมีการส่งน้ำพระธาตุ
สังโฆ จัตตาริปุริสายุคานิยา
นะครับ มีส่งน้ำพระธาตุด้วย
สัพพุคาลาเอสะภะคะวะโตสาวก
นี่ฮะพระสงฆ์
สังโฆอา
นำโดย
โย
เจ้าคณะอำเภอเวียงชัยรองเจ้าคณะอำเภอเวียงชัย
อิสารานิโย
นะครับ นี่ฮะ
นุตตรัง
ชาวพุทธก็
เอตังโลกัสสาภิวันทามิพุทธังสัพพังเมโตสังฆ
ร่วมกันนำดอกไม้ธูปเทียน มาเวียนเทียนตรงนี้นะครับ
เตวันทามิสังฆังสัพพังเมโตสังฆมาตาเมปันเตวันทามิคาโร
เหมือนบรรยากาศเก่าแก่ที่เกิดขึ้นในยุคของพระเจ้ากือนา โบราณสถานแห่งนี้ แต่ดั้งเดิมก็จะมีบรรยากาศอย่างนี้แหละครับสมัยนั้นก็
สัพพังเมโตสังฆมาตาเม
ชาวพุทธที่อยู่ในล้านนาแห่งนี้
เตวันทามิกัมมัฏฐานังสัพพังเมโตสังฆมา
นะครับนำโดย พระเจ้ากือนาธรรมิกราชนะครับ
ปันเตวันทามิอาราเมรัต
ได้จัดพิธีลักษณะนี้ ในยุคนั้น
สีมายังสัพพังเมโตสังฆมาตาเม
และมาจนถึงยุคนี้ก็ไม่ลืมที่จะเอาประวัติศาสตร์มาพูดถึงว่าพระเจ้ากือนามีความสำคัญอย่างไร
วันทามิเจติยังสัพพังสัพพะ
แล้วก็มีการจัดพิธีลักษณะนี้เกิดขึ้นตั้งแต่สมัยนั้น
เมสุปฏิทิโตจาโล ธาตุ
จนวันนี้ก็ยังจัดอยู่นะครับ
โตเท อันนี้เป็น เพียงส่วนหนึ่ง
หลวงพ่อพระครูวิมลศิลปกิจ
จากคณะสงฆ์ได้ช่วยสนับสนุนส่วนของ
ที่เป็นองค์แสดงธรรมในวันนี้นะครับท่านได้เล่าให้ฟังว่าเดิมทีพระเจ้ากือนาธรรมิกราชเนี่ย
ราชการส่วนของอำเภอเนาะ กันเด้อ เอออ่ะรับรับเออเอาเป็นกิจลักษณะอย่างหนึ่ง
เป็นกษัตริย์ที่ทรงธรรมแล้วก็ จัด กิจกรรม
ขอบคุณคณะสงฆ์ทุกรูปครับที่ได้มอบรางวัล
วันมาฆบูชา ในหลายแผ่นดินหลายที่นะฮะเพื่อที่จะให้ชาวพุทธที่อยู่ในดินแดนล้านนาได้มีกิจกรรมแล้วก็มีการสร้างพระพุทธรูป เก่าแก่อย่างนี้ขึ้นหลายที่ในอำเภอเวียงชัยเนี่ย เกือบจะทุกวัดนะครับมีพระพุทธรูปโบราณรุ่นเก่าเลยทีเดียวนะครับยุคพระเจ้ากือนา นะครับมีสถานที่เก็บพระพุทธรูปหลายวัดทีเดียวนะครับมี สิ่งก่อสร้างนะครับไม่ว่าจะเป็นโบสถ์วิหารในยุคโบราณยุคล้านนาโบราณยุคพระเจ้ากือนา หลายวัดทีเดียวนะครับเราจึงถือว่าตรงนี้น่าจะเป็น จุดศูนย์รวมของชาวพุทธล้านนาที่
อ่ามาช่วยกันเก็บของขึ้นรถท่านนายอำเภอจิม
ย้อนอดีต แม้ปัจจุบันก็ยัง จัดกิจกรรมดีๆอย่างนี้อยู่นะครับ
พระเจ้ากือนามิกราชก็เลยมาดำริสร้างว่าเขาจะเนี่ยจะใด ก็จึงได้บอกคือแก่เสนาอามาตย์ว่าพระพุทธเจ้าบอกว่าให้ เว้นความชั่วทั้งปวง ให้ทำความดีให้ถึงพร้อมทำจิตใจให้บริสุทธิ์ดังนั้น ข้าจะสร้างพระเจ้าไว้เป็นที่กราบไว้ที่นี้ให้ทุกคน กินเจ บางทีมีการฆ่าสัตว์ นาที่เพิ่นสร้างพระเจ้าได้นะเพิ่นกินเจนะ นะบ่มีการฆ่าสัตว์ นะจากนั้น ก็ทำความดีให้ถึงพร้อม ดินกีเปิดกับปั้นเอาพ่องบางทีหมู่บ้านแต่หมู่นี้เปิดก็เป็นบ้านเป็นจองอยู่ ผู้จะได้ว่าเป็นบ้านเป็นจอง ถ้าท่านทั้งหลาย ได้ศึกษาประวัติศาสตร์หรือได้ฟังรายการ ประวัติศาสตร์ล้านนาตั้งสถานีวิทยุพระพุทธศาสนาจังหวัดเชียงรายวันอังคารเวลาสองทุ่มไปเนี่ยท่านทั้งหลายก็คงก็จะหู้ได้เข้าใจว่า ก่อนที่จะเป็นเจียงแสนยุคของพญาเมงรายเนี่ยเป็นเวียงใจนาลายมาก่อนเวียงชัยนาลายซึ่ง พระเจ้าชัยนารายณ์มาสร้างไว้ จากฝั่งแม่น้ำลาว พดไปจนถึงน้ำกกพดขึ้นบนดอยตอง อันนี้คือเวียงชัยนารายณ์แต่อดีต หลักฐานของเวียงชัยนารายณ์มีอยู่ที่ไหนพยุบ้านดอนมุนพ่อง มีคืออยู่ที่บ้านดอนมุนท่านไหน หรือว่ามีละคุดมลกะมีอยู่เนาะ มีอยู่หนา พดพดออกไปจนถึงบ้านห้องคือนี่เป็นคือเวียงชัยนารายณ์ที่ห้องคือห้อง มีอยู่ก็มีอยู่เนาะแม่เนาะ อ่ามีเนี่ยเป็นหลักฐานเก่าแก่ทั้งนั้นเลย บ้านอย่างเวียงเหนือเนี่ยท่านทั้งหลาย ก็จะหันกูเก่าทั้งนั้นอันนี้ก็คือเป็นเวียงเก่าที่เวียงชัยนารายณ์มาก่อน พระเจ้ากือนาตัวมาก่อมาปะบางทีก็ขุด เอากูเก่าที่ใกล้ๆหมู่เนี่ยเอาดินกีหมู่นะมาจ่วยก่อพ่องปั้นจ่วยพ่อง แปลงแล้วเสร็จ เดือนหกเป่งวันนี้นี่ แล้วไปก็ฉลอง ฉลองอยู่เจ็ดวันเจ็ดคืนแล้วก็ถึงเดินทางไป นครพิงค์ แล้วก็ใช้หลักการสามที่พระเจ้าได้ตรัสสอนไว้เมื่อวันมาฆบูชามาบอกคือแก่เสนาอามาตย์ลูกน้องเปิ้นได้ปฏิบัติแล้วก็นำมือพอเนี้ยฮือพอ นะจนมาได้หมู่เฮาได้กราบไหว้จนทุกวันเนี้ย อันนี้คือหลักการสามที่องค์ พระเจ้าแผ่นดินล้านนาเฮาได้สร้างไว้คือพระเจ้ากือนาแต่ก่อนเนี่ยบ่ได้ห้องว่าพระเจ้ากือนาละหมู่เฮามาห้องทีหลังจะได้ต้องห้องกือนาแต่ก่อนชื่อชื่ออย่างบ่บ่บ่ปรากฏ บ่ปรากฏในหลักฐาน แต่คนทั้งหลายเมื่อหันว่าพระเจ้ากือน้ำธรรมิกราชเป็นผู้สร้างจึงเรียกชื่อพระองค์นี้ว่า หลวงพ่อเอ่อเรียกว่าพระเจ้ากือนาแล้วที่นี่เมื่อต่อมา สองพันห้าร้อยแปด ญาติโยมมาจากอีสานเปิดเข้ามาประกอบ มันเป็นคำศัพท์ที่ทางอีสานเป็นใจก็คือหลวงพ่อใหญ่นะไปก็แล้วหลวงพ่อใหญ่นำหน้าก็จึงเป็นที่มาของคำว่า หลวงพ่อใหญ่พระเจ้ากือนา อันนี้ก็เกิดจากบรรมาฆปูจา นี่คือประวัติศาสตร์ที่มันเชื่อมโยงไปถึงพระพุทธศาสนา นะเชื่อมโยงไปถึงพระพุทธศาสนา ฉะนั้น ท่าน อุบาสกอุบาสิกาทั้งหลาย เมื่อมันเป็นอย่างอี หลวงพ่อเจ้าคณะอำเภอเวียงชัย ตั้งแต่รูปก่อนคือหลวงพ่อประโชติธรรมคุณเริ่มมาจนถึงเดี๋ยวนี้ก็จึงหันว่าพระเจ้ากือนาเนี่ยเป็นสถานที่ศักดิ์สิทธิ์เป็นสถานที่จะกราบไหว้สักการะปูชาพระพุทธรูปที่สร้างในรุ่นเดียวกันแบบเนี้ยตกเหี่ยหายย้ายบาด เป็นกูเป็นอย่างไปเหี่ยบ่โห บางทีที่เปิดเป็นกูก็ดีเนาะก็ประคนเว็บคุณเว็บคนเว็บคุดปะเหมือนกับวัดโบราณเวียงเดิมแต่ที่นี่เปิดก็ตั้งอยู่ที่ยะมีเกาไม้หุ้มไว้ เมื่อใดเกาไม้ล่ม องค์พระก็คงจะล่มอ่ะ ฉะนั้นเขาก็จะจะได้จะช่วยกันดูแลรักษาไว้นะอันอันนี้คือสิ่งที่ทางเทศบาลตำบลเวียงเหนือโดยท่านนายกสันศรียานะเพื่อหันความสำคัญนี่ก็เลยเข้ามาช่วยกันพัฒนา เพื่อจะบูรณะปฏิสังขรณ์ว่าจะทำจะใดเขาจะส่งเสริมและพิทักษ์พระพุทธศาสนาให้อยู่ไป ครบห้าปันพวษา นะ หลวงพ่อเจ้าคณะอำเภอจากองค์กรมาจนถึงรูปปัจจุบันคือหลวงพ่อพระครูรัตนชัยคุณเขาก็เลยได้มาจัด กิจกรรมก็เลยอู้กันอย่างอีว่า ในอำเภอเวียงชัยเขาเนี่ยเขาเจิญจวนพอออกไม่ออกญาติโยมนอนวัดจำศีลมาตั้งแต่สองพันห้าร้อยสิบหก เมื่ออยู่อำเภอเมืองบุละ แล้วก็บ่ได้ปะกันสักเทื่อยะจะได้ดี คณะสงฆ์เวียงชัยก็เลยมาประชุมจุมนุมกันก็เลยคิดหันว่าเอ๊ะเขาจัด ชุมนุมบ่ เจิญเอาปอออกไม่ออกญาติโยมที่เป็นนอนวัดจำศีล นะจากเริ่มแรกนั่นนะ มา ร่วมกันที่นี้มาทำวัดสวดมนต์มาเจริญสมาธิภาวนา มาเวียนเทียนแล้วก็แจกใบ เกียรติบัตรเชิดชูเกียรติ ก็เริ่มกันมาที่แรกเขาเริ่มกันในวัน วิสาขบูชา เดือนแปด ปีใดก็เป็นปีฝนตก คณะกรรมการห้อยเต้นนะเนาะล้มปัดอะ ก็เลยว่าแล้วอีกอย่างมันก็ ตรงกับประเพณีของวัด โบราณเวียงเดิม ก็เลยได้ปรับเปลี่ยน ว่าเขาหนีฝนหนีฝนจากเดือนแปดมาเป็นมาฆบูชา นะจากนั้นมาเขาก็มาจัดกันที่นี่ เขาก็จัดกันมาทุกปีแล้วมาปีสองพันห้าร้อยหกสิบเอ็ด หกสิบสองก็คิดกันว่าเอ๊ะมันบ่มีกำแพงก็มาสร้างกำแพงเนาะเนี่ยนะ ก็มาเชิญชวนกับท่านทั้งหลายมาสร้างกำแพงกัน ปีหกสองก็ว่าหกสามถึงได้ฉลองไอ้นะ ไปได้อย่างสกรรมโควิดมากิน และหันอย่างที่ท่านทั้งหลายหันนะนะ มีถึงหมดสามสิบสองจ่อง ก่อไปแล้วสิบเอ็ดจ่องบวกกับสื่อป้าย บัดบัดนับตัดป้ายนี่นะป้ายนี่คือ กว้างๆในสื่อนี่นี่ สิบเอ็ดจ่องจากป้ายนี่ไปตั้งไปตั้งบันตกกันเนาะไปตั้งวันตกเพราะถนนเนี่ยมันเฉียงเนี่ยเนาะมันตกมันออก ก่อขึ้นมาละแต่ว่ายังไม่แล้วดีเถื่อ จาก ที่ป้ายใหญ่นี่ไปหาประตูเข้าหันสิบสองจ่องได้กระเสา จากฟังประตูไปทางพุ่นสิบเอ็ดจ่องเออเก้าจ่อง เก้าช่องบ่มีซักอย่างกับเถื่อ ถ้าจะว่าถ้าคิดเป็นเปอร์เซ็นต์ก็ใช่สักห้าสิบเปอร์เซ็นต์บ่ถึงอะเนาะมันยังบ่ถึงเกินเดี๋ยวนี้สักสี่สิบปนะก้า โดนโควิดกินท่านทั้งหลายก็เลยบ่ได้ยะต่อ ที่บ่ยะต่อก็เพราะว่าบ่มีสตังค์ สตังค์มันไปไหนเหี่ยมันตัวโควิดไปหายแซบ ตู้เจ้าก็มีสตังค์ พอออกญาติโยมก็บ่มีสตังค์ ก็เลยงดกันไปปีหกสาม หกสี่ หกห้า สามปี ปีนี้ก็หันว่าปอ ทุเลาเบาบางหลวงพ่อพระเดชพระคุณหลวงพ่อเจ้าคณะอำเภอและคณะสงฆ์ก็เลยขันว่าเขาสมควรที่จะจัดชุมนุมอุบาสกอุบาสิกาเจิญจวนกับคณะศรัทธาญาติโยมส่วนราชการปอก้าประชาชนอำเภอเวียงชัยเขานี่มาผสมจุมนุมกันที่นี่มาบำเพ็ญกุศลห้องว่า บำเพ็ญกุศลสมาทาน อุบาสกอุบาสิกานะตามป้ายที่เพิ่นเขียนไว้หั่นนั่นนะ เนื่องในวันส่งเสริมพระพุทธศาสนาวันมาฆบูชาประจำปี สองพันห้าร้อยหกสิบหก ในวันนี้ ฉะนั้นนี่นี่คือตีมาเตียตมาเล่ามาย่อๆเนี่ยฉะนั้น วันนี้อาตมาภาพก็คงจะเล่าเอาเฉพาะนะเอาเฉพาะเอาเฉพาะเนื้อเนื้อมันเนี่ยนะนะให้ท่านทั้งหลายฟังว่าวันมาฆบูชามันสำคัญจะใด มันเป็นมาจะใด แล้วพระพุทธเจ้าเปิดได้บอกอันอย่างไว้ และหมู่เฮาจะต้องเนี่ยจะใดนะแต่มาว่ามาตั้งแต่เก้าแล้วนะ ก็คงจะมาสิ้นสุดลงตัดตีเจิญหมู่เฮาทั้งหลายเข้ามาผสมจุมนุมกันอยู่ที่นี่ แล้วจากนี้ไปเขาก็จะได้ต่อไปเนี่ยทุกปีเขาคิดว่าโควิดคงมาทำไรนะ เขาก็จะได้มาผสมจุมนุมกันอยู่ที่นี่เพื่อจะมาบำเพ็ญกุศลสมาทาน เพื่อจะมาบำเพ็ญบุญด้วยกัน บุญทุกคนก็อยากได้ไผ่บ่อยากได้บุญพอเอายกมือพอละ มีสักคนนี่เนาะทุกคนอยากได้บุญ เมื่ออยากได้บุญเราก็ต้องทำบุญ ก็อย่างที่พระพุทธเจ้าเตียตมายกไว้ตะเกียว่าสัพพะปะปัสสะอังกรนังกุศลสูปสัมมาทาสจิตตปริโยทปานังเอออันตั้งละตั้งตั้งลุ่มบริวารสกรรมเนี่ยสัพจิตตปริโยทปานังพุทธศาสนันติ ตะกี้สงสัยบาลีก็ซัดหับหายไปเห็นแล้วนะ ก็คือเฮอกะทำ อย่าเฮอเว้นความชั่วทั้งหลาย คือประกอบความดีแล้วก็ทำจิตให้บริสุทธิ์ เฮาจะทำบุญเฮาจะได้บุญอยู่ที่ใจของเฮาเพราะใจคนเฮาเนี่ยมีใจเป็นหัวหน้า บางคนนี่ บ่ใจว่าเปิ้นไปทำบุญกับไปได้เปิ้น แต่จิตใจตั้งในเนี่ยบอกไปตัวเองตันทั้งหลาย ไปคิดอิจฉาคนนั้นไปว่าคนนี้แต่ตัวเจ้าเพิ่นบอกว่าเออ อาจจะตะกี้แต่บอกคุยทาอาเขาเจริญสมาธิภาวนาเนาะบำเพ็ญกุศลนี่นะ อ่าหลับตา นั่งสมาธิบางคนก็อาจจะจกโทรศัพท์มา บางคนก็เหลียวพอทางข้าง ไล่ยื้อพอเพื่อนอีวะ ที่ยื้อเนี่ยก็บอกว่าผมคิดจะได้เนาะจะจับผิดเปิ้นกะ นะอันนี้ส่อเจตนาอะไร ว่าบ่บริสุทธิ์ใจเจ้านะฉะนั้นใจบริสุทธิ์เขาต้องไปสงสัยไปบ่ต้องไปนี่ไผอย่างพระพุทธเจ้าไปสอนว่า ไม่ว่าร้าย ไม่ทำร้ายใครนี่แหละ เนาะนี่ก็ถ้าเขาอยากได้บุญเขาต้องทำบุญพระพุทธเจ้าบอกว่าเขาทำได้ อยู่สามตางในเบื้องต้น คือตานนามัยบุญสม ตานโอ้ไม่กล้าไม่กล้า สองศีลมัยบุญสำเร็จด้วยการรักษาศีล สามภาวนามัยบุญสำเร็จด้วยการเจริญสมาธิภาวนา เนาะ ฉะนั้นตาน ก็ตามแต่จิตเฮามีตามแต่เฮามีตามมีตามได้นะจะไปตานแข่งเปิ้น บางคนหัน ตานนักก็ใครตานนักใครฮื้อชนะเปิ้นเนี่ยนะใครฮื้อแป้เปิ้นบ่เอาแล้วก็ตัวเก่าเป็นนี้ผมเปิ้นอย่างเงี้ย บ่เอาอย่างพระพุทธเจ้าเปิ้นบ่ได้สรรเสริญ ปู่จารย์นั่นเอาไม้มาเปลี่ยนนี่ล่ะกลัวไม้ก้าน ฉะนั้นทำตามที่เราทำได้ตามตามฐานะของเขาจะไปแข่งคนอื่น การทำบุญถ้าสมมติว่าเจตนาเขาตกแค่ร้อยเนาะสมมตินะ ตกร้อยขันเป็นบริจาคสามร้อยคือ เพราะฐานะมันน้อยแหละเขาบริจาคสามร้อยจกเติมห้าร้อย ยังตั้งจะได้บุญแต่ไรห้าร้อยก็ได้บุญร้อยเดียวอ่ะ ได้บุญร้อยเดียวเนาะห้าร้อยที่จกใส่ไม่รู้นี่มันเกิดจากความอิจฉาริษยา นะมันเกิดจากความอิจฉาริษยา ฉะนั้นก็ฝากไว้กับท่านทั้งหลายว่าบุญกิริยาวัตถุสามคือบุญสำเร็จด้วยการ ฮือตาน ก็คือตานด้วยความเต็มใจด้วยความบริสุทธิ์ใจสอง ศีลละไมบุญสำเร็จด้วยการรักษาศีลการรักษาศีลนั่น จะทำให้จิตจะทำให้ ชีวิตเนี่ยเฮาราบรื่นศีลก็มีห้าข้ออย่างที่ท่านทั้งหลายครับไปตะกี้นะบ่ต้องเอานักเอาแค่ห้าข้อนี่ก็ได้ขอให้รักษาไว้ให้มันมั่น สามภาวนามัยคือการทำจิตใจของตัวเก่าให้บริสุทธิ์ว่างเว้นก็นั่งสมาธิทำให้จิตปลอดโปร่งถ้าใจเฮาเป็นสมาธิ ปัญญาเฮาจะเกิดเมื่อปัญญาเกิดมาสามารถคิดแก้ไขปัญหาต่างๆได้
ในรอบหนึ่งปีก็ถือวันสำคัญคือวันมาฆบูชา มาจัดพิธีลักษณะนี้ขึ้นสักครั้งหนึ่งนะครับส่วนปกติแล้ว ทุกคนที่ผ่านมาก็จะมาไหว้พระเจ้ากือนาตรงนี้เป็นประจำ นะครับเส้นทางของ อทางเข้าจังหวัดเชียงรายผ่านอำเภอเวียงชัยนะครับอยู่ริมแม่น้ำกก นะฮะทั้งส่งน้ำ
ขอนิมนต์นะครับเจ้าคณะภาค
ทั้ง ดอกไม้ธูปเทียนนะครับ
แล้วก็ เรียนเชิญท่านนายอำเภอเวียงชัยแล้วก็ท่านผู้นำชุมชน
หลังจากเสร็จพิธีแล้วทุกคนก็ทยอยเดินทางกลับนะครับ
ของรางวัล
ก็เก็บความดีๆเก็บความทรงจำและ
รางวัลที่จะมอบให้กับ ผู้สูงอายุนะครับใน
เก็บธรรมะที่ได้ฟังจากพระในวันนี้นะครับ
มหกรรมกีฬาเครือข่ายผู้สูงอายุอำเภอเวียงชัย
เอาไปใช้ในชีวิตประจำวันต่อไป
นิมนต์หลวงพ่อครับ
แต่ก็มีความสำคัญว่าถ้าหากว่ามีวันสำคัญลักษณะนี้ มี
มาตรงนี้มามามา
วันมาฆบูชาอีกครั้งก็จะมาร่วมจัดพิธีลักษณะนี้อีกนะครับ
มา